โลกวันนี้เนี่ย ที่อยู่มาได้ขนาดนี้ก็ต้องถือว่าเป็นพรแก่ตัวเองพอสมควร สื่อนี้อยู่มา ยี่สิบเอ็ด ปีนี่ต้องถือว่าเป็นชายหนุ่มวัยสมบูรณ์แล้ว ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกวัยได้บวชแล้ว นั่นหมายความว่าได้อบรมบ่มเพาะ มาถึง ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย สำหรับอาตมานี่ถือว่าได้เกี่ยวข้องกับสื่อชนิดนี้เนี่ย ทำให้ลับสมอง ทำให้มี โอกาสค้นคว้าศึกษาเรียนรู้เพราะเดี๋ยวโดนถามจะตอบไม่ได้ ก็เลยต้องคิดว่าเอถ้าเราโดนถามอย่างนี้ต้องหาข้อมูลอย่างนี้ ทำให้อ่านสื่อมากขึ้น ดูสื่อมากขึ้น และก็ได้นำมาใช้ประโยชน์
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณได้ณบัดนี้
กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณครับ หลวงพ่อครับ เทปตอนนี้เป็นเทปพิเศษนะครับ เป็นรายการกัลยาโณโอเค ในโอกาสที่สื่อของโลกวันนี้ ขึ้นสู่ปีที่ ยี่สิบสอง หรือว่าครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ หลวงพ่อครับ เดี๋ยวนี้สื่อเราไม่ได้มีแค่หนังสือพิมพ์เหมือนสมัยก่อนนะฮะ วันนี้เราสามารถที่จะรับชมกันได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ โดยเฉพาะช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของโลกวันนี้ วันนี้เรามาเพื่อขอความอนุเคราะห์หลวงพ่อนะครับ ให้พรเราหน่อยครับ นอกจากให้พรแล้ว อยากจะ ถามหลวงพ่อเกี่ยวกับ เรื่องของ สภาพสังคมในปัจจุบันด้วยนะครับ ในฐานะที่เราเป็นสื่อแล้วก็มี ผลต่อสังคมไทยไม่มากก็น้อย หลวงพ่อครับ ถามเลยครับ ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม เขาว่ากันอย่างนั้นครับ จริงหรือเปล่าครับหลวงพ่อ
อืม แน่นอน ตอนนี้เศรษฐกิจสังคมการเมือง มีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปมากมายแม้กระทั่งทางศาสนา ก็มีอะไรแปลกๆออกมาชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อน นั้น สื่อโลกวันนี้เนี่ย ที่อยู่มาได้ขนาดนี้ก็ต้องถือว่าเป็นพรแก่ตัวเองพอสมควร ที่เขาล้มหายตายจากไปกันปิดกันไปมากแล้ว อาจจะเป็นด้วยภาวะเศรษฐกิจ หรือข้อความต่างๆไม่เล้าใจไม่จูงใจ สื่อนี้อยู่มา ยี่สิบเอ็ด ปีนี่ต้องถือว่าเป็นชายหนุ่มวัยสมบูรณ์แล้ว ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกวัยได้บวชแล้ว นั่นหมายความว่าได้อบรมบ่มเพาะ มาถึง ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย สำหรับอาตมานี่ถือว่าได้เกี่ยวข้องกับสื่อชนิดนี้เนี่ย ทำให้ลับสมอง ทำให้มี โอกาสค้นคว้าศึกษาเรียนรู้เพราะเดี๋ยวโดนถามจะตอบไม่ได้ ก็เลยต้องคิดว่าเอถ้าเราโดนถามอย่างนี้ต้องหาข้อมูลอย่างนี้ ทำให้อ่านสื่อมากขึ้น ดูสื่อมากขึ้น และก็ได้นำมาใช้ประโยชน์ ในการที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อก่อนจะมามีเทปคาสเซ็ตออกไปคนก็ติดฟังกันเยอะ แล้วหลังจากนั้นเทปคาสเซ็ตมันหมดวาระของมันอายุ ก็มาซีดี ซีดีก็มีคนมีบ้างไม่มีมั่ง แต่ตอนนี้เนี่ย โดยเฉพาะรายการพระพยอม กัลยาโณโอเค พระพยอมกับญาติโยมในประเทศไทย ได้กระชับแน่นแฟ้น สนิทกันมากขึ้น เพราะสื่อโลกวันนี้ ทำให้ ช่องว่างระหว่างเรากับญาติโยมวัดกับโยม ใกล้ชิดสนิทที่จะได้ฟังข้อคิดสะกิดใจ ต่างๆได้มาก ไม่แพ้ยุคเทปคาสเซ็ต ไม่แพ้ยุคซีดี สื่อโลกวันนี้ ช่วยกระชับ ช่วยรับเป็นสะพานถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจความคิดเห็นความคิดอ่าน ต่อเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ต้องเรียกว่า ถ้า คู่ครองใด เขาอยู่ครองใจกันได้ ยี่สิบเอ็ด ปีนี่ก็ ต้องถือว่าเยี่ยมแล้วส่วนใหม่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ แต่งกันเขาเรียกหม้อข้าวไม่ทันดำ ไปแล้ว สื่อบางฉบับบางเรื่องก็แป๊บเดียวไป แต่โลกวันนี้ เรียกว่า มันคงยืนยง อยู่มาได้และก็คงจะอยู่ได้ต่อไป จนป่าพวกเราจะหมดลมหายใจทำกันแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ญาติโยมได้ติดตาม คิดว่าตอนนี้อาตมานึกไม่ถึงเลยไปบิณฑบาตคนก็จะบอกเนี่ยอ่านนี้ฟังนี้ ดูรายการนี้ ทำให้ เราได้มีโอกาส คุ้นเคยสนิทสนม ภาษาศาสนาก็เรียกว่า เป็น อิสาสาปรมายาติ เราเป็นญาติทางธรรมกันสนิทสนมกัน เขาบอกถึงเราจะ อยู่ห่างกันแต่เรามีความใกล้ชิดทางจิตใจทางรับรู้ระบบประสาท ก็กลายเป็นญาติเป็นมิตร เป็นสหายธรรมเป็นกัลยาณมิตร ได้เป็นมิตรเป็นสหายอย่างดีๆกับหลักธรรมเนี่ย มันดีกว่าไปมีอย่างอื่น เพราะฉะนั้นก็ขอให้ เราอยู่กับสื่อโลกวันนี้ กันต่อไป เพื่อจะได้เจริญปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อครับที่ให้พรพวกเรานะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึง ท่านผู้ชมหน่อยนะครับ นอกจากชมรายการนี้แล้วเทปนี้เป็นเทปพิเศษนะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดนะฮะ อีบุ๊กครับ หรือว่าเป็น หนังสือโลกวันนี้ฉบับพิเศษ ขึ้นสู่ปีที่ ยี่สิบสอง หรือว่าครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ ข้างในมีเนื้อหาที่น่าสนใจมากมายเลยครับ ลองอ่านกันดูนะครับ ดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์โลกวันนี้ครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ไปสู่ลิงก์ที่สามารถดาวน์โหลดได้เลย หลวงพ่อครับ ขออนุญาตสนทนาหลวงพ่อต่อครับ ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมหลวงพ่อคิดว่าไม่เหมือนเดิมยังไงบ้างครับหลวงพ่อครับ
มาเยอะมากเลยเอาแค่การเมืองก็น่าจะเปลี่ยนแน่ ระบบอะไรต่างๆที่กำลังเรียกร้องให้ปรับปรุงปฏิรูปเนี่ย ถ้าปฏิรูปแล้วยังไงก็ต้องไม่เหมือนเดิม และขนบธรรมเนียมจารีตประเพณี บางทีก็ทำท่าจะมีการแก้ไขกัน และแน่นอน ระบบเศรษฐกิจ จะมากินอยู่หรูหราฟู่ฟ้าไอ้คำว่ากินหรูอยู่แพงสำแดงตนเป็นคนหัวนอก ตอนนี้เมืองนอกก็จะไปไม่รอด เศรษฐกิจอเมริกาถึงแม้จะได้รัฐประธานาธิบดีคนใหม่ ก็ยังไม่แน่ว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเราจะพ่วงท้ายไปดีกับเขาด้วยหรือเปล่า เพราะเราก็ยังถูกแซงชั่นทางอะไรต่ออะไร เศรษฐกิจนี่รับรองโงหัวขึ้นยาก ต้องลำบากกว่าเก่าแน่นอน ส่วนการเมือง ก็ทำท่าจะ ลำบากเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะปลองดองกันได้หรือเปล่า ปลองดองหรือเปราะบาง ยังไม่แน่ แต่มองดูแล้ว ยาก เพราะ ต่างคนต่างก็ ตั้งแง่ สังคมการเมืองเปลี่ยนแน่นอน สังคมศาสนาก็ดูข่าวออกมาเนี่ยก็ชัดเจนแล้วล่ะ ส่วนเด็กๆเด็กไทย แน่นอนต้องไม่เหมือนเก่าเพราะอาตมาเองได้สังเกต เด็กเขาไปเกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีลามกบ้าง ปัญญาวุฒิบ้าง ถ้าเป็นฝ่ายปัญญาเขาก็ไปลุ่งเลย แต่เป็นฝ่ายไฟต่ำ เขาจะใช้ไฟต่ำหรือไฟรู้อยู่ตรงเนี้ย ถ้าเขาใช้ไฟรู้เขาไปโลดเลย ในทางความรู้ สมองติดปีกเลย แต่ถ้าเขาไฟต่ำเขาก็จะใจแตก เสียผู้เสียคน จนเกิดข่าวที่เราไม่นึกว่า สังคมเปลี่ยนขนาดนี้ได้ไง เด็กผู้หญิงไปนอนกับผู้ชายแล้วบอกได้แต้ม ถ้านอนซ้ำชั้นไอ้นอนซ้ำคนเดิมแต้มไม่ขึ้น แล้วมีการเอามาอวดกันว่า ได้คนนั้นได้คนนี้ได้คนนู้น มีแต่เขาเดิมมาเนี่ย ไอ้นี่มันเสียไปกับเขาแล้วนะ ไอ้นี่กลับไปบอกได้กับเขาแล้วนะ นี่อย่างนี้ต้องเรียกว่าเปลี่ยนไหมล่ะประเทศไทย ซึ่งก่อนไม่เคยมี แล้วก็ไม่เคยมีหรอก วัด ได้กฐินตั้งแปดแสนไม่รับบอกไม่ครบล้านอย่าง ไม่เคยมี ประเทศไทยจึงเปลี่ยนมากๆเปลี่ยนอย่างชนิดแทบ ฟ้าก็เหวเลย แต่ว่าเอาละเราตั้งท่ารับให้ดีกันแล้วกัน อะไรจะเกิดก็เกิด
วันนี้ทีมข่าวโลกวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการกัลยาโณโอเคซึ่งเป็นเทปพิเศษ สำหรับโลกวันนี้ขึ้นสู่ปีที่ ยี่สิบสอง ครับ อย่าลืมนะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดหนังสือฉบับพิเศษของโลกวันนี้ได้ ทางเว็บไซต์ของโลกวันนี้หรือก็ง่ายๆกว่านั้นก็คือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับติดตามรายละเอียดได้ในท้ายรายการนี้นะครับวันนี้ ลาไปก่อนแล้วพบกับรายการกัลยาโณโอเคได้ใหม่ ในครั้งถัดไปนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
แล้วพบกับรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอม กัลยาโณ ได้ใหม่ที่นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ สาธุ สาธุ